Hippo Audio Outlet นะครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งานปุ่มต่างๆ การปรับการต่อ GT 420 เรามาดูกันเลยครับ จะมีช่องไมค์มาให้ทั้งหมด 2 ช่องนะครับ แล้วก็จะมีช่องสเตอริโอนะครับเรามาดูปุ่มต่างๆกันครับว่าใช้งานยังไงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบแจ็ค Canon นะครับ เป็นแจ็ค XLR ตัวเมียนะครับ ตัวนี้ด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่อง line ตัวนี้ก็คือสามารถเอาสัญญาณจากเครื่องเล่น CD โทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์มาเสียบใส่ได้นะครับ ไมค์สายนะครับที่เป็นแจ็ค phone ก็สามารถเสียบได้นะครับ ตัวนี้ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่ม gain input ก็คือคอยปรับความดังสามารถเพิ่มสัญญาณเสียง input ให้แรงขึ้นนะครับ หมุนขึ้นมาเลยนะครับ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะนะครับ ตัวนี้ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะให้ EQ มาทั้งหมด 3 band นะครับ ก็จะมี High Mid Low นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็น Volume Aux Monitor สีส้มก็คือเป็น Volume เพิ่มลดความดังของเอฟเฟกแต่ละช่องนะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานเราก็ปิดไว้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ Aux Monitor ด้วยนะครับ ถ้าไม่ใช้งานก็ปิดไว้นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนคำว่า Pan ก็คือเป็นปุ่ม balance ซ้ายขวา ถ้าเราหมุนมาฝั่งซ้าย เสียงก็จะออกฝั่งซ้าย ถ้าเราหมุนมาฝั่งขวาเสียงก็จะออกฝั่งขวานะครับซึ่งฉะนั้นปุ่มตรงนี้ต้องเอาไว้ตรงกลางนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ สีแดงก็คือเป็นไฟบ่งบอกว่าสัญญาณมาแรงเกินไปให้ทำการลดสัญญาณลงนะครับ ส่วนถัดมาฝั่งนี้นะครับก็จะมีปุ่มคำว่า mute หรือปิดเสียงทันทีได้นะครับ โดยที่ไม่เอาสไลด์ลงเลยนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นแบบสไลด์นะครับ เลื่อนขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ตัวนี้ การใช้งานเหมือนกันนะครับ2ช่องช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 ส่วนถัดมานะครับ ช่องที่3/4 ตัวนี้จะเป็นช่องสเตอริโอก็คือไว้สำหรับเสียบสัญญาณจากคอมพิวเตอร์ หรือจากมือถือเข้าตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นแจ็ค phone จะเป็นข้างซ้ายข้างขวานะครับ ก็คือเอามาเสียบลงตรงนี้ 2 ช่องเลยนะครับ การปรับใช้งานก็จะอยู่ช่องนี้เลยนะครับ3/4ก็จะไล่ลงมาเลย ก็จะมีปุ่ม gain ปุ่ม EQ เหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็จะมีปุ่ม Aux ปุ่ม Effect ปุ่ม Balance เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ถัดมานะครับ ด้านบนก็จะเห็นช่องแจ็ค RCA นะครับ ก็จะมีเทป Input แล้วก็เทป Output เอาสัญญาณเสียงสามารถเข้าตรงนี้ได้ก็คือเป็นสัญญาณ Input เข้าส่วนตรงนี้เทป Output ก็คือนำสัญญาณออกไปใช้งานไปใส่กับ Power Amp อีกตัวหรือจะทำการบันทึกเสียงทำหน้าที่เหมือนกันกับ Main Out ตรงนี้นะครับ ส่วนถัดมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นปุ่มสีแดงเขียนบอกว่าบวก 48 โวลต์ใช้งานกับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ก็คือไมค์ที่ต้องการใช้ไฟเลี้ยง ถ้าเป็นไมค์สายไมค์ลอยธรรมดาไม่ต้องกดนะครับ ตัวนี้ก็คือให้กดออกเลย นะครับ ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเขียนคำว่า phone เป็นช่องสำหรับเสียบหูฟังฟังเสียงที่เรา mix ออกมาว่าเสียงเป็นแบบไหนนะครับ ฝั่งนี้นะครับเขียนคำว่า Aux ก็คือนำสัญญาณเสียงออกไปใส่ power amp อีกตัว เพื่อทำเป็นมอนิเตอร์ ด้านล่างก็จะเขียนคำว่า return ถ้าจะใช้งานก็ต้องต่อออก aux ไปเข้าอุปกรณ์อีกหนึ่งตัว แล้วก็กลับเข้ามาที่ return ส่วนมากจะไปต่อกับเอฟเฟกนอกนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนถัดมาฝั่งนี้เป็น main out นะครับ ซึ่ง main out ตัวนี้จะให้มา 2 แบบเป็นแบบ XLR แล้วก็เป็นแบบ jack phone นะครับ ก็คือการใช้งานเหมือนกันนะครับ เสียบเอาก็เอาสัญญาณเสียงออกไปนะครับครับก็จะมีปุ่มพารามิเตอร์นะครับ ก็คือเป็นปุ่มเลือกโปรแกรมเอฟเฟกนะครับ ซึ่งตัวนี้ให้ DSP มาทั้งหมด 16 โปรแกรมนะครับ ก็คือเป็น digital effect เลยนะครับ สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ตัวนี้ปุ่มส้มตรงนี้นะครับเป็นปุ่มเพิ่มหางเสียงของเอฟเฟกนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็คือ Effect Send ตัวนี้ก็จะปล่อยสัญญาณของเอฟเฟกนะครับมาออกที่สไลด์ main ตรงสีส้มๆตรงนี้นะครับ เป็น Equalizer มาให้ทั้งหมด 7 band นะครับ ด้านล่างก็จะมีปุ่ม aux ปุ่มตัวนี้จะใช้งานร่วมกับปุ่มสีแดงๆแต่ละช่องนะครับ เป็นปุ่มเพิ่มเสียงของ aux Monitor นะครับเมื่อเราทำการเสียบช่อง main out ตรงนี้ของ aux ไปแล้วเราก็มาเพิ่มเสียงที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนถัดมา Return ก็จะใช้งานร่วมกับช่องตรงนี้นะครับคำว่า Return ตรงนี้ก็คือใช้งานสัญญาณเสียงถ้าไม่ใช้งานเราก็ปิดไว้นะครับ ตัวนี้ถัดมาฝั่งนี้นะครับก็จะเขียนคำว่า phone phone ตรงนี้ก็คือเพิ่มลดเสียงของหูฟังตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือให้ USB นะครับแล้วก็ให้บลูทูธมาด้วย ตัวนี้การใช้งานบลูทูธเราก็กดตรงนี้ครับปุ่มตรงนี้กดหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นสัญลักษณ์บลูทูธนะครับ พวกนี้ก็เป็นหยุดเล่นแล้วก็เลื่อนเพลงไปข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ถ้ากดแช่ไว้นะครับ มันก็จะเป็นการเพิ่มเสียง ถ้าเรากดฝั่งนี้ก็จะเป็นการลดเสียงนะครับ แช่ไว้เห็นไหมครับ ตัวเลขก็จะปรับเปลี่ยนนะครับ เสียง USB เบาเราก็เพิ่มตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสถานะไฟ power on นะครับ แล้วก็จะมีไฟ level ตรงนี้นะครับให้ดูว่าสัญญาณเข้าหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสไลด์ main out ของ Effect ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเขียนคำว่า Tape USB นะครับ ตัวนี้จะใช้งานร่วมกับ USB และก็ตรงนี้นะครับตรง tape Input ตรงนี้ ก็คือถ้าเราเอาสัญญาณเสียงมาเข้าตรงนี้ เราก็ต้องเอาสไลด์ตรงนี้นะครับขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเราจะเปิด USB เราก็ต้องเอาตรงนี้ขึ้นด้วยนะครับ ถัดมาจะเห็นปุ่มสีแดงนะครับ 2 ปุ่มก็คือเป็นสไลด์ main out ซ้ายขวา LR สองตัวนี้ต้องขึ้นเท่ากันนะครับผม ส่วนเรามาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับก็จะเขียนบอกว่า 100 วัตต์คูณ 2 นะครับกำลังวัตต์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ข้างละ 100 วัตต์นะครับที่ 4 โอห์มนะครับก็จะมีช่องสำหรับเสียบลำโพงอยู่ 2 ช่องเป็น speakon นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นที่เสียบลำโพงเหมือนกันนะครับจะเป็นแบบ jack phone ซึ่งตรงนี้นะครับเจอบ่อยมากเลยนะครับคือลูกค้านำสัญญาณเสียงไปใช้งานเอามาเสียบตรงนี้ครับเป็นวิธีที่ผิดนะครับให้นำมาเสียบที่ตรง main out นะครับ อันนี้เจอบ่อยนะครับผมที่ลูกค้าโทรเข้ามาแล้วก็ชอบมีปัญหานะครับคือเอาไปต่อตรงนี้แล้วก็นำไปต่อใส่ภาค Input ของอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งทำให้ภาค Input ของอุปกรณ์ต่างๆ เสียหายนะครับมันเป็นสัญญาณที่แรงมากนะครับก็คือตัวนี้มันเอาสัญญาณไปขับลำโพง ถ้าจะเอาสัญญาณเสียงมาใช้งานต้องเอาตัวบนนะครับเป็น main out ข้างบนเท่านั้นนะครับคราวนี้ก็จะทดสอบเสียงกันนะครับผมจะต่อใช้งานกับตู้ 15 นิ้ว 2 ใบนะครับทำการเสียบเลยครับ เปียกคอนเข้าไปเลยนะครับ ทำการเสียบไปเลยหมุนขวานิดนึงครับผม ครับคราวนี้ผมก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาฟังเสียงกันดูครับ ครับทำการทดสอบด้วยแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็สไลด์ขึ้นเลยครับสองตัวแล้วก็เอาสไลด์สีฟ้านี้ขึ้นนะครับที่เขียนว่า USB ครับผม Equalizer แล้วก็ปรับเลยครับตามความต้องการเลยนะครับตัวนี้ชอบเสียงเบสหนักเสียงกลางเสียงแหลมนะครับสามารถ เพิ่มเติมได้เลยนะครับคราวนี้การใช้เอฟเฟกต์ไมค์นะครับมาทดสอบกันเลยครับ เสียบไมค์ลงไปเลยนะครับซึ่งผมเสียบเป็นแบบ balance ไมค์นะครับเราใช้เป็น ACE นะครับเป็นรุ่น DK 900นะครับเรามาทำการทดสอบกันเลยครับ เช็คเช็ค one ทดสอบทดสอบ ตัวนี้ยังไม่ได้ boost เสียงนะครับเราก็ boost ขึ้นมานะครับเสียงกลางเสียงเบสนะครับ ทดสอบทดสอบเช็คเช็ค1 2 3ครับคราวนี้มาดูวิธีใช้เอฟเฟกต์นะครับเราก็เลือกโปรแกรมเลยนะครับผมจะใช้เป็นโปรแกรมที่5นะครับโปรแกรมที่5นะครับหมุนมาเลยนะครับที่5ซึ่งโปรแกรมตัวนี้ก็เหมาะกับการร้องเพลงให้เสียงที่กังวานไพเราะนะครับลองทดสอบกันดูครับ ทดสอบทดสอบเอาสไลด์ main ขึ้นนะครับตรงนี้สีส้มตรงนี้นะครับฮัลโหลฮัลโหลแล้วก็เรามาทำการเอาตัวสีส้มที่อยู่ช่องไมค์ช่องที่1ขึ้นนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล check one ทดสอบ ครับผม ทดสอบเช็คเช็ค1 2 3 4 5ถ้าเราจะได้หางเสียงที่ยาวๆนะครับตัวนี้ เราก็ทำการ ปรับตรงนี้นะครับให้เพิ่มหางเสียงขึ้นก็ได้นะครับ ฮัลโหล หางเสียงก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ทดสอบเช็ค one 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ซึ่งยาวมากนะครับแล้วก็ปรับให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะครับตัวนี้ ประมาณครึ่งหนึ่งทดสอบเช็คเช็คเช็คส่วนตัวล่างนะครับตัวนี้ก็คือเป็นเพิ่มลดของเอฟเฟกต์นะครับถ้าเรา ปิดเลยก็ไม่ออกนะครับตัวนี้เราต้องเปิดขึ้นมาด้วยนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับทดสอบเช็ค one 1 2 3 4ครับคราวนี้เราจะใช้ Echo นะครับเราก็ปรับมาที่9นะครับก็คือจะเป็น Reverb Stage 1นะครับจะเป็นเสียง Echo ฮัลโหล นะครับ ฮัลโหลเช็ค one ทดสอบทดสอบ นะครับทดสอบเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9สวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล ครับสำหรับ Power Mix รุ่นนี้นะครับก็คือจะมีมาทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ GT 420 นะครับแล้วก็เป็นรุ่น GT 630 นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะต่างกันที่ช่องไมค์นะครับก็คือจะเพิ่มช่องไมค์ขึ้นมาแล้วก็เพิ่มกำลังวัตต์ขึ้นมาด้วยนะครับกำลังวัตต์ตัว 402 100 วัตต์คูณ 2 ที่ 4 โอห์มนะครับส่วนตัว 603 กำลังวัตต์ที่ 150 คูณ 2 ที่ 4 โอห์มนะครับก็คือต่างกันช่องไมค์แล้วก็กำลังวัตต์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับหากคุณลูกค้านะครับสนใจ Power Mix ตัวนี้นะครับ GT 420 ทางร้านเราขายในราคา 3,990 บาทนะครับ GT 630 นะครับตัวนี้เราขายในราคาเพียง 5,190 บาทนะครับ หากคุณลูกค้าสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อจากทางร้านได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การใช้งานหากคุณลูกค้ายังมีคำถามนะครับ สามารถส่งข้อความนะครับ หรือโทรเข้ามาทางร้านได้เลยนะครับ ทางร้านยินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากคุณลูกค้าถูกใจช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ